น้ำ Miss Grand เดือดค่ะฟาดกลับอย่างจุกเลยเมื่อโดนเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาถามแรงทำไมดำขึ้น งานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตถูกใจกับคำตอบของสาวน้ำเป็นที่สุดเลยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงค่ะที่มักจะออกมา call out ถึงสถานการณ์บ้านเมืองของเราตลอดเวลาสำหรับนางงามสาวสวยอย่างสาวน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ค่ะหรือว่าน้ำ Miss Grand ไทยแลนด์ 2020 นั่นเอง ซึ่งเธอเป็นคนพูดตรงตอบตรงค่ะและแสดงความคิดเห็นแบบตรงๆถึงเรื่องต่างๆเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเนี่ยกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์หรือเรียกว่าเข้ามาถามคำถามเธอแบบว่าแรงมากๆเลยค่ะโดยถามเธอว่าพี่ไปทำอะไรมาทำไมดำขึ้นงานนี้ค่ะสาวน้ำพัชรพรค่ะตอบกลับแบบเดือดๆเลยทีเดียวบอกเลยว่าเจ็บแรงไม่แพ้คำถามเลยทีเดียวค่ะซึ่งสาวน้ำจะตอบคำถามนี้ว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
พี่ไปทำอะไรมาอะทำไมดำขึ้น พี่ไปขั้วโลกเหนือมาไปนั่งตกปลาให้หมีขาวพี่เลยดำขึ้นค่ะหนูและชีวิตนี้พี่ไม่เคยขาวมาก่อนเพราะพี่ดำเข้าใจอะ อยาก
หลังจากที่สาวน้ำค่ะโพสต์คลิปกับชาวเน็ตคนนั้นที่เข้ามาถามแบบเดือดๆไปแล้วนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวน้ำในขณะที่มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะแสดงความคิดเห็นเชิงแซะอีกว่าถ้าเขาบอกว่าขาวชอบใช่ไหมแบบนั้นเรียกว่าชมว่าสวยงานนี้สาวน้ำไม่รอช้าค่ะกลับมาอัดคลิปรอบ2ฟาดต่อชุดที่2ค่ะบอกเลยว่างานนี้เดือดไม่แพ้กับชุดแรกแน่นอนจะเป็นยังไงนั้นไปฟังเลยค่ะ
เธออีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าแหมเขาบอกว่าดำแต่ถ้าเขาบอกว่าขาวก็คงแบบชอบใช่ไหมแบบนั้นเรียกว่าชมว่าสวยดำขาวหน้าผากเธอหูกลางผมหยิกผมย้อยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวยาวตัวสั้นขาสั้นขายาวจะยาวเท่ากันไม่เท่ากันไม่ใช่เรื่องของ เข้าใจ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่บอกได้เลยว่าแรงมาแรงกลับไม่โกงค่ะและชาวเน็ตหลายคนเนี่ยถูกใจกับคำตอบของสาวน้ำมากๆเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของสาวไทยหลายคนเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ